สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมครับ ช่องต่อนกเขาใหญ่อุทัยธานีนะครับ วันนี้ก็ พาเด็กใหม่มาฝึกนะครับ ตัวนี้เป็นน้องเจ้าเสือฝ้ายนะครับผม ก็เพิ่งออกป่าจริงนะครับ ครั้งนี้น่าจะครั้งที่2นะครับ แต่ครั้งแรกก็เว้นไป หลายเดือนนะครับ นี่ครับ ก็ตั้งไว้ต้นนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ขันมาชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เงียบไปนะครับ เด็กใหม่นะครับผม ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ เมื่อกี้ก็ ขันมาแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ นกป่าตะไลอยู่นะครับ นู่นครับ มีแจวกันอยู่ครับ ไม่รู้จะทำหรือเปล่านะครับ เด็กใหม่ นี่ครับ ก็การฝึกนะครับของผมก็จะเป็น เอามาที่มีนกนะครับผม นี่ครับโยนอยู่ครับ ยังเห็นนก ยังไม่ดึงนะครับ ก็ ใหม่เลยนะครับ ยังไม่เป็นนะครับผม ก็เดี๋ยวลุ้นกันครับ จะเข้าหรือเปล่านกป่า ก็ตั้งไปพักหนึ่งนะครับ กว่าจะขันก็พักหนึ่ง พักใหญ่ๆนะครับ นี่ขนาดเป็นลูกผสมนะครับผม นกป่านะครับ แต่ละตัว กว่าจะฝึกได้นะครับ ดู นี่ขนาดลูกผสมนะครับ อยู่บ้านยังสุดเลยครับผม นี่ครับ นก อยู่ในกรงกับอยู่ในบ้าน กับออกป่าจริงนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ หมายนี้ก็เป็นหมายนก รู้ๆด้วยนะครับผมก็เอามาลองดูนะครับ เพราะว่า นกใหม่นะครับ นกป่ามันก็ จะระแวงพะเนียดมั่งอะไรมั่งนะครับ เราลองดูนกเราก่อนนะครับ ว่านกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าร่วมนะครับ นกยังบินอยู่รอบนอกอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าขันนะครับ แต่ว่า หยุดมั่งอะไรมั่งนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับผม หมายที่ฝึกก็เป็นนี่ครับเป็นทุ่งนาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มีนกขันอยู่ครับผม เป็นนาข้าวนะครับตรงนั้น นี่ครับเงียบไปอีกแล้วครับ นี่ขันอยู่บนยอดตาลนะครับตัวหนึ่ง โยนใหม่แล้วครับ เอาออกมาก็ลุ้นแค่ขันพอนะครับ เฉลยจะติดไม่ติดค่อยว่ากัน อากาศก็ครึ้มๆหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับโยนนะครับ ฝึกให้ขันก่อนนะครับออกป่านะครับนกใหม่ ให้เรื่องทำนกนี่ ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเลยครับ เพราะยังไงถ้าออกแล้วขันยังไงนกก็ต้องเข้าครับ มันต้องมีสักที่ที่ต้องเข้านะครับ พวกนี้เดี๋ยวมันจะเป็นของมันเองนะครับ เงียบไปแล้วครับ <laughs> โยนใหม่ครับ นี่ครับ นู่นครับนกป่าบินออกนู่นอีกแล้ว แถวนี้นะครับ หนึบๆเลยครับผม ก็ถือว่าไม้แรกนะครับ ถือว่าขันอยู่นะครับ แต่ยังไม่เร็วนะครับ แต่ถ้าติดนกแถวนี้ได้ก็แจ๋วครับ ถือว่าเฉลยดีนะครับ นกตรงนี้ เล่นกันประจำครับ ชักโยนบ่อยขึ้นครับผม ก็ฝึกครั้งแรก ออกมาก็ไม่ติดนกนะครับตัวนี้ แล้วก็วันนั้นซ้อมที่บ้านนะครับ ติดตัวหนึ่งนะครับ ติดแล้วเอาลงมาก็ดิ้นตามนกป่าเลยครับผม นกใหม่ เดี๋ยวถ้าติดนกบ่อยๆมันจะดีเองนะครับ นกพวกนี้ แต่ก็มันจะไม่เป็นทุกตัวนะครับแต่ลูกผสมค่อนข้างถ้าติดนกบ่อยจะดีนะครับ หมายสวยนะครับตรงนี้ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะนะครับ เพราะมีนกขันอยู่ตลอดนะครับตรงนี้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ตั้งกล้องนะครับ อากาศไม่ค่อยดีนะครับผม ไปที่ไรก็นกไม่เข้านะครับ พอตั้งกล้องนกไม่เข้านะครับ เวลาเลิกตั้งเข้านะครับ นกป่าเงียบ เดี๋ยวลองรอลุ้นดูครับ ว่าจะเข้าหรือไม่นะครับ นกทำนี้ ถ้าเข้าเราก็จะเห็นวงในนกนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับย้ายมาฟากนี้แล้วครับ นกป่า ครับทลายมาตัวนึงครับ มาหาหรือเปล่านะครับ แม่เกาะนี่ เกาะ คนละฟากนะครับ ดูซิจะเป็นยังไง ยังเงียบอยู่ครับ <laughs> ยังเงียบอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวนั่งรอลุ้นสักพักครับ